มั่นใจว่าเราปลอดภัยเนาะ อ่าเข้าใจเข้าใจครับทางทางเราเองราชการเองก็เป็นห่วง นะฮะแล้วก็คอยติดตามข่าวสารอยู่ทุกๆวัน อยากให้คนที่ไปทำงานเนี่ยได้อ่าปลอดภัยแล้วก็ อ่าได้เก็บเงินนะครับกลับบ้านมาได้มีทรัพย์สินร่ำรวยเงินทองแหละ นะฮะแต่ถ้าสถานการณ์มันเลวร้ายอ่ามันมีการขยายแนวรบเข้ามาในพื้นที่ที่เรา อ่าทำงานอยู่หรือที่เราอาศัยอยู่ก็ขอให้ได้แจ้งคุณแม่นะบอกท่านกำนันนะครับ ครับเพราะว่าเราเราเราพร้อมจะประสานงานให้เดินทางกลับได้ทุกเวลา
ครับผม
ครับก็เป็นห่วงครับเพราะว่าอยากให้อยากให้ปลอดภัยทีนี้เอ่ออยากสอบถามครับว่าตอนนี้ที่อยู่ที่อาศัยกับที่ทำงานปลอดภัยทั้งคู่ไหมครับ
ปลอดภัยครับปลอดภัยครับ
เคยเคยมีเหตุการณ์อะไรที่เอ่อการรบการอะไรเข้ามาในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยไหมครับ
ยังไม่มีครับไม่มี
รายได้อะไรที่เฒ่าแก่เขาดูแลนายจ้างเขาดูแลอ่าโอเคไหมฮะโอเคไหม
ก็เขาปรับให้เพิ่มจากเงินเดือนเป็น จากเงินเดือนของเราอันเดิมเขาเพิ่มให้เดือนละพันครับ
เดือนละพัน
พันเช็คครับ
พัน อ๋อโอเคโอเคก็เป็นเงินสูงอยู่ครับ ฮะเงินสูงอยู่
ครับ
ทีนี้ทางทางเราเองเนี่ยมีความเป็นห่วงครับเพราะว่าอ่ามีแถลงการณ์ของกระทรวงต่างประเทศเขาประเมินว่าสถานการณ์สู้รบเนี่ยอ่าจะรุนแรงขึ้นแล้วก็ขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นอ่าก็เลยอยากให้คอยติดตามดูครับว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมันมันมันจะอ่าจะมีการสู้รบ ในบริเวณที่เราอยู่ไหมถ้าเกิดว่าไม่มีก็โอเคแต่ถ้ามีแล้วเนี่ยเราไม่สบายใจ อยากกลับบ้านก็ขอให้แจ้งคุณแม่ก็ได้ฮะแจ้งคุณแม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวคุณแม่แจ้งต่อท่านผู้ใหญ่บ้านต่อ เราก็จะประสานงานต่อกระทรวงการต่างประเทศเพื่อให้เขา จัดอำนวยความสะดวก